สืบเนื่องมาจากเมื่อ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะมีการเกิดข้อพิพาทกันระหว่าง2ประเทศของเรากับทัพแดงนะที่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละก็กองทัพแดงก็ใช้ข้อพิพาทในการเริ่มบุกเข้ายึดค่ายทหารพราน06ของเรานะและของหน่วยเราจะเป็นหน่วยทหารพรานเฉพาะกิจนะที่เข้ามาปฏิบัติการครั้งนี้ ก็จะเป็นปฏิบัติการในการช่วยเหลือและก็ยึดค่ายคืน ของค่ายทหารพราน06ส่วนที่เราประจำการอยู่นี้ก็จะเป็นค่ายสีปาก21สศาลารอเรือสระอีปอปลาไม่หันอากาศกอไก่สบรสีกรัน
อ๋อสีปักเออโอเค
สระอีกูไปอย่างเดียวเลย
ฮะ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่ค่ายสีปาก21ก็เป็นค่ายที่ใกล้กับค่ายพราน06ที่สุดถ้าพวกคุณดูจากแผนที่เปิดแผนที่ขึ้นมา
อือฮึ
จุดสำคัญก็จะมีทั้งหมดประมาณตามที่เห็นในแมปเราจะอธิบายทีละจุดนะส่วนจุดที่อยู่ซ้ายบนสุดก็จะเป็นฐานปฏิบัติการหลักของ Special Force Unit 01 เป็นค่ายพรานเฉพาะกิจ 01 อยู่ตรงนั้น
โอเคครับ
ค่ายใหญ่ก็คือค่ายที่เราประจำการอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ว่าเราถูกดึงมาเป็นปฏิบัติการพิเศษที่ค่ายสีปาก21เพื่อเข้าช่วยเหลือค่ายพราน
อืม
06 ทางตะวันออกเฉียงใต้ค่ายพราน 06 จากข่าวกรองที่เรามีจะมีตัวประกันอยู่ในนั้นไม่ทราบจำนวน ก็จะมีที่หนีออกมาได้อยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็ที่เสียชีวิตไปก็จำนวนหนึ่ง คาดว่าตัวประกันที่ถูกจับไว้ไม่ต่ำกว่า2คนส่วนข้อมูลเพิ่มเติมจากการสังเกตการณ์มาในช่วงระยะเวลา 2-3 วันมานี้ก็ศัตรูค่อนข้างที่จะขยายพื้นที่ในการยึดครองออกไปอีกก็จะมีการ สร้างสนามเพาะไว้แถบๆรอบค่ายในรัศมี200 เมตร ให้ระวังไว้ส่วนจะมี mortar ศัตรูตั้งอยู่ที่ mark ในแผนที่เป็นจุด mortar ส่วนข้อมูลคร่าวๆสำหรับพื้นที่ของที่ตัวประกันถูกจับไปก็จะเป็นอาคาร ยกสูงยกพื้นสูงหลังใหญ่ที่สุด กำลังพลของศัตรูที่ประเมินได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-12 คนแต่ว่าเห็นว่าเมื่อวานมีการเสริมกำลังของศัตรูทหารราบเข้ามา ตอนนี้คาดว่ามีไม่ต่ำกว่า 20 ส่วนข้อมูลรอบค่ายศัตรูจะมี 2 จุดที่เป็นสังเกตการณ์ของศัตรูน่าจะอยู่ประมาณเนี้ย 1 จุดแล้วก็หน้าค่ายฝั่งนี้ 1 จุด แล้วก็จะมีทหารลาดตระเวนอยู่ในบริเวณพื้นที่ 200 เมตรรอบๆเข้าพื้นที่จัดการศัตรูแล้วยึดค่ายกลับช่วยเหลือตัวประกัน
โอเคครับ
ทางท้ายแล้วกัน
เออนั่งด้วย
ให้นั่งด้วย
เอ้า แล้วใครจะขับ
เฮ้ยลืมไปกูขับรถดีกว่า
เออบีขับรถเออ
กูภารกิจกูพนักงานขับรถเสมอเป็นไง
ไปพักปืนนะพักปืนอย่าหันปืนใส่เพื่อนครับ ปืนลั่นเออ
ไอ้นี่ไปไหนก่อนเนี่ยตามเส้นแดงเหรอ
ใช่ไปที่ค่าย ค่ายที่ภูเขา208
ตกกระตก
ทางลงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อุ้ยรถแรงรถแรง
ค่อยๆค่อยๆแต่
ตัวนั้นว่าทางลงอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าตามเส้นถ้าตามเส้นก็น่าจะใช่
เส้นนี่แหละตามถนนนะ
เนี่ยเออ
ดูถนนแล้วมึงเอารถขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โคตรเจ๋ง
ประเด็นคือหาถนนไม่เจอ
นี่อ่ะมันเป็นทางมันอยู่เนี่ยทางเนี่ย ไม่ใช่ ตกเขา
<laughs> ใจเย็นนะ
มั่นใจใช่ไหมว่ามาถูกทางเนี่ย
เราก็ตามเส้นแดงอะ
เฮ้ยคนขับเขามั่นใจก็ให้เขาขับ คุณต้องเชื่อใจคนอยู่หลังพวงมาลัย
ใช่เลยเส้นแดงใครวาดเนี่ย
ฮะพี่เลมมาวาดเปล่า ใครวาดผบวาดอะดิ ผบฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่โว้ย
บอกว่าตามเส้นแดงกูก็ตามเส้นแดงแล้ว
มันลงเขาเขา
ไอ้เหี้ยมึงเส้นแดงคำว่าสีปักวะเนี่ยไอ้สัตว์
วาดเส้นใหม่วาดเส้นใหม่
อ่ะจอไหมถึงยัง
ข้างหน้าเนี่ย
ออกข้างหน้า ไหนวะอ๋อโอเค ไปลงลงลง
ฝีมือ
ยังไงต่อ เราต้องคุยกับพวกนี้ไหมหรือว่า ดำเนินภารกิจของเราเลย
ดำเนินภารกิจเลย
โอเค
คุยกับพวกมันทำไม หา
ไม่ก็นึกแบบว่าแบบเอ้าสวัสดีอะไรเงี้ย ทักทายกันหน่อยไม่ทักทายเลยเพื่อนร่วมรบ
โย่ใส่มันก็พอแล้ว
พี่โจอยู่ฝั่งเดียวกับผมพี่เลมอยู่ฝั่งเดียวกับพี่พี เรียงตามลำดับ1 2 3 4สลับฟันปลานะ
ตกเขาเด้อหำเขาเด้อ
<laughs>
ตกเขาเด้อหำ
ตัว
ตกดอกเขาอ่ะมีแต่โดนเขาตกอ่ะ
เอ้ย เขาผมสั่นใส่แว่นเนาะเฮ้ย
เป็นทางรถเลยนี่นะ
เออ เอาแล้วเราลงมาลึกซะด้วยเอาขึ้น เออขึ้นได้ปะเนี่ยเอาเชียขึ้นไม่ได้
เฉียงเฉียงเดินเดินเดินเฉียงขึ้น <laughs> สไลด์เฉียงขึ้น
เดี๋ยวขึ้นตรงๆใช่
ไหนว่ารองเท้าคอมแบทที่ออกแบบมาดีทำไมต้องสไลด์
สไลด์หมดเลยมั้ง มาครบยังรอกัน ขึ้นมาครบยัง
มึงขึ้นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ไปแล้วโอเคหาพี่เหลี่ยมขึ้นมา
เดินซิกแซกซิกแซก
หาเหลี่ยม มุ่งไปทางไหนวะใต้ อาทิตย์เอส
อย่างไฟข้างหน้า
ไปด้านซ้าย
แสงไฟอะ
10
โอเคเห็นแล้ว ทุกคน ฝั่งด้านขวาตรงนี้มีหลุมเพาะ เหมือนน่าจะเป็นหลุมเพาะนะเป็นกำแพงไม้
เพราะอะไรอ่ะต้นกล้า
พอกล้าถุย มีคันดินด้วยว่ะเหมือนมันตั้งเป็นบังเกอร์ดินไว้เนี่ยตรงเนี้ย ต้องหารูเข้าอะว่าเราจะเข้าตรงไหนได้ เหมือนเป็นหลุมเพาะยาวเลยนี่หว่า
ขอนั่นน่ะ ขอ
ปืนคกเหรอ ปืนคอ แต่ว่าตรงนี้น่าจะเข้าได้อยู่นะตรงเนี้ย เนี่ยเข้าตรงเนี้ย
ก็ข้างหน้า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 ตัวนี้มี
ตรงไหนเอ่ย
เอ๊ะนี่มีเลเซอร์เนี่ย ยิงได้นะ น่าจะประจำแค่ตัวเดียว
อ๋อเห็นแล้ว
ตรงนู้นก็มี
กี่คน
ไม่หลุมเพาะ
มันมีตัวถือไอ้นี่ไหมนะ MG อะ
ไม่มั่นใจแต่ตัวนี้เหมือนเป็นแบบ
อัด MG มันก่อนนะ
ถือ AK
ตัวนี้แอสซอล
Assault Rifle
แอสซอล
เฮ้ยมันเห็นหรือเปล่ามันนั่งลง มันเล็งทางพี่อยู่อะผมยิงให้ไหม
อยู่ข้างๆอิงเนี่ยนะ
ขวานั่นนะ ไม่งั้นต้องไล่เคลียร์ mortar ก่อนแล้วก็ค่อยดันเข้าไปพื้นที่หลัก เดี๋ยวผมจะยิงตัวนี้นะแล้วก็เข้าเดี๋ยวผมกับพี่พีจะเข้า โอเคอะ standby พร้อมไหมรายงานด้วย
คอยเปิด203ก็ได้
พร้อม2-3ยิงอัดไป ด้านหน้านะ
ทางใช่ด้านหน้า โอเคพี่เลมพร้อมไหม ไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคพี่โจ
คอยอยู่
โอเคพี่พี
ได้ยินเสียงพี่โจเลยเหรอทำไมพี่ได้ยินวะ
เอ้า <laughs> เอาพี่พีพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเค standby ผมจะยิงตัวในบังเกอร์ตรงนี้นะ โอเค รอฟังสัญญาณ 3 2 1ยิง เอาไอ้เชี่ยกระสุนแม่งไม่ออกไอ้สัตว์เอ้ย อ๋อ reload ละน่าจะได้
ยิงไม่ออก
อ่ะ น่าจะได้แล้วเฮ้ยเอ้า เปิดเลยเปิดเลยอ่ะ ยิงเข้าไปเลย
ชิบหาย เพื่อเอากระสุน2-3มา
เอา
โอ้ยเหี้ยชิบหาย
เดี๋ยวผมเปิดให้อ่ะ ยิงกดเข้าไปยิงกดเข้าไป
ไม่เห็นศัตรูเลยเว้ยเห็นกันปะ
อยู่หน้าหน้ามั้ง พี่เลยมากระสุน M203 มั้ยน่ะ
อ่ะมีก็ดี
เดี๋ยว
ลูกหมดลูกหมดลูกหมด
เอาอันไหนวะอันนี้ไปครับ drop ไปที่พื้น ได้ปะใช้ได้ปะ
เฮ้ยมันไม่ยิงสวนวะ
ได้ปะ
เหี้ยไม่ยิงสวนก็เหี้ยแล้ว
เดี๋ยวผมเข้ากับพี่พีนะ
MG อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ทราบตามหลังอยู่พี่พี เชียร์หมอบกัน รวมไหม
MG ร่วง MG ร่วง
ทราบ ทุลักทุเลยังวะ อันนี้โรงนอนของมันเหรอวะ
น่าจะใช่ เห็นศัตรูอยู่ข้างหน้า3คน ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า
เนดีเนต
ตายยังวะนะ
นะ หมายถึงระเบิด
ตัวนี้ยังไม่ตายนะ MG
ให้ทั้งทีมเราอยู่ค่ายศัตรู
ตอนนี้พี่โจกับ
ไหวไหมข้างในอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวดันไปข้างหน้าครับเพิ่งเคลียร์ MG เมื่อกี้
พวกพี่มูฟเลยนะ
ทราบครับทราบเฮ้ย ข้างหน้ามี ทางทิศใต้ทางทิศ S ข้างหน้า
มันเป็นหลุมยาวเลยนี่หว่า
ได้เป็นหลุมเฮ้ย ลงไปหนึ่ง ระวังข้างหน้าน่าจะมีอีก
มาชิดซ้ายมาชิดซ้ายเดี๋ยวชิดขวา
โอเค หลุมพอจะมีไหมเนี่ยไอบังเกอร์
คนข้างหลังยังไม่เคลียร์เลยเดี๋ยวกูล็อกให้
โอเคครับ
ไปเลยปืนเล็กอะ
ทราบ
หลุมขวาเคลียร์
บังเกอร์ซ้ายเคลียร์
สุดทางแล้วหรือเปล่าวะ
หรือว่ามันสุดแค่นี้ ขวาขึ้นไปได้อีกไหมหลุมเพาะข้างบนลองเช็ค
ทางตัน
ทางนี้เหมือนไปนี่แหละข้างนอกแล้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราย้อนกลับทางเดิมครับ กลับไปอีกทางหนึ่งตามแนวหลุมเพาะไปเลยก็ได้ ไล่เคลียร์ไป เมื่อกี้เราเจอ mortar หรือยัง
ทางเลย
เออข้างหลังไงนะ
เราเคลียร์ไปแล้วใช่ไหม มันอยู่ตรงไหนวะพี่โจ
หลังเลยอะตรงระหว่างหลุมเลย
อ๋อ ไป มีข้างบนบังเกอร์ ระวังนะเผื่อเป็น MG พี่เดินไปแล้วแหละเดี๋ยวผมแคมป์ให้ พี่โจครับ MG เฝ้าตรงนี้ให้หน่อยพี่
ครับผม
บังเกอร์ด้านบนเนี่ย
ล็อกอยู่
เฝ้าให้หน่อยนะถ้ามันหันปืนหันมายิงเลยนะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวผมกับพี่พี move เข้า เคลียร์ข้างบนอ๋อข้างบนเป็นค่ายเรานี่ ใช่ข้างบนเป็นค่ายพาน06ล็อกไว้กันMG ล็อกข้างบนไว้นะครับ
บังเกอร์ทางเดียวไม่มีคนเคลียร์
โอเคไม่มี
แบงหน้าต่อได้เลย
โอเคโอเค
ใครชี้เลเซอร์ขึ้นไปตรงนั้นนะมีหัวโผล่
โอเค เข้าเลย ลงเข้าเลยพี่
ไอ้ผ้าเคียนี่มันกันกระสุนเลยวะ
เช็ค ยิงไม่ทะลุ พี่เช็คซ้ายเดี๋ยวผมดูข้างหน้า เช็คซ้ายเลย เอาซ้าย โอเค
ตกมันอยู่ไหนวะ
ซ้าย นี่ซ้าย ตัวเดียว ด้านหน้ามันมีหอคอยอยู่ข้างบน มี sniper วะ
มีคนนะ
โอเคมีหนึ่ง
sniper บอกว่า มุมยิงค่อนข้างลำบากว่ามีเหล็กกันอยู่ ไปไกลกว่านี้แล้วกัน เป็นคนอยู่ ทหาร
ข้างหน้า
ยิงได้แต่ ยืนยันจำนวนก่อน
ถ้ามันหันปืนมาก็
อุ๊ยข้างหน้าเยอะอยู่นะสองนายเป็นอย่างต่ำ
อีกตัว สองนายอย่างต่ำ คือแสดงว่ามากกว่าสอง
เดาไว้ก่อน
เยอะจริงว่ะเห็นสอง มีรถด้วย โอ้เช
โดนยิงว่ะมาร์ค
ถอยก่อนถอยก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยจะหมอบแม่งปุ่มแม่ง
ถอยก่อน
สู้ๆนะทุกคน
พี่เลมเอา เฮ้ยไม่ได้ดิมีตัวประกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
สวนได้ไหมเนี่ย
สวนได้อยู่ panic ตัวละครผมมัน panic ยิงเลยค่อยๆยิง
เลเซอร์มาร์คสั่นลงไป
นัดเดียวรู้เรื่อง
ตรงคอยล่วงแล้ว
ซ้ายล่วงหนึ่งแล้วค่อยยิงไป เฮ้ยเช็ด
โอ้ย
ห้องน้ำข้างหน้าข้างรถข้างรถ
โอ้ย
อาคารนั้นข้างรถ
โอ้โห
โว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  หลบไปนะหลบไปนะ <laughs> เฮ้ยเอ้ยอะไรวะ อืมเจ็บเลย พี่
พีไม่ตายเว้ย
โอ้ยระเบิด
ขาหักขาหัก บาดเจ็บหนักตอนนี้
ซ้ายซ้ายซ้ายมีใกล้ๆเลยซ้ายใกล้ๆเลย
mark จุดให้หน่อย mark จุดให้หน่อย
ยังไม่เห็นตัวแฮะ
บ้านบ้านบ้าน
ในบ้านเหรอ
คนเดชเข้า
อุ้ย
เดี๋ยวอีกลูก
ตัวหลังบ้านล้มไปหนึ่ง
ไม่ได้เอาน้ำไม่ได้เอาน้ำเกลือกับเทอร์นิเก้มาตอนเนี้ย
เข้ามาในบ้านแล้ว
ขาซ้ายหัก
ผมเข้ามาในบ้านแล้วนะ ฝั่งซ้าย
เมื่อกี้ไม่ได้เช็คกระสุนปืน โอ้ย
อุ้ยเชี่ย ใครปาลูกเกี้ยงมาเนี่ย ตายดิวะ ตัวเด้ง ผมอยู่ข้างหลังนะผมอยู่ข้างหลัง พี่พีระวังซ้ายนี้นะพี่ ระวังนะหลังบ้านผมยังไม่เห็นว่ามีใครเปล่า ใจ มีไหม
บ้านยกสูงข้างหน้าน่าใช่
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีตรงนี้เคลียร์
ผมกลัวครับกลัวแล้วครับ <laughs> ไม่เห็นว่ามุมผมไม่เห็นอะ พี่พีออกซ้ายไปได้ไหมอ้อมซ้ายไปตรงรถอะ
โอ้
พี่พี
อืม
ไหวไหม
โง่พอดี สลบเมื่อกี้
อ๋อไอตัวข้างๆพี่มันเนี่ยมันนั่งอยู่นะ
เอาไม่เห็นวะได้ไง
มันน่าจะออกมาจากในบ้านมั้ง เห็นแล้วสองตัว ข้างหน้าบ้านข้างล่าง ฝั่งที่เลเซอร์ชี้อยู่เนี่ย
ไหนวะ
นี่มามุมผมนี่ มาตรงผม เนี่ยเห็นปะ นั่นน่ะผมยิงตัวขวา หนึ่งสอง ไม่ตายวะไอ้เหี้ย โดนหัวนะ
ยิงโชกออกไปดิ
หอคอยเคลียร์ปะ
ตัวบนหอคอยเคลียร์ไปแล้วนะ
โอเคโอเค เอ้ยเดี๋ยวหอคอยข้างบนนั้นนะ
ยัง
ยัง หลบก่อนดิ
ไม่เห็นว่ะ
มุมไม่เห็น ข้างบนนะเคลียร์แล้ว
มีบังเกอร์อีกบังเกอร์แม่งยาวอย่างวะ
พี่โจกับพี่เลมเข้าประชิดบ้านฝั่งขวาเลยครับนะฝั่งนู้นนะ ค่อยๆเลาะไปก็ได้เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ดูให้ตรงนี้มันเคลียร์อยู่ ระวังฝั่งขวาด้วย
หอคอยข้างบนหอคอยข้างบนหอคอยข้างบนมันโดนเคลียร์แล้ว
โอเคพี่ๆเข้ามาข้างในกันอย่าเพิ่งออกไป โอ้ไม่มียาด้วยแม่งเลือดเสียเลือด
เออ
ผ่านเข้ามา
ไม่ได้เอาเลือดมา
เอ้ยเอ้ยชี้เชี่ยข้าศึกข้าศึก
โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดน
MG เหรอ
ไม่ MG อะ ธรรมดาธรรมดาเป็นกำลังพลเราจะล่วงไปหนึ่งด้วย
โอ้โห พี่พีอยู่เปล่า
อยู่
โอเคโอเค
อยู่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 
ชาร์จเข้ามาตามมาตามมา เช็คบ้านเลย
มันไม่เคลียร์ที่อยู่หลังกอไม้เนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวอ้อมให้
ดูเน็ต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 
ไอปาเน็ต หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอเค เดี๋ยวเข้าให้เดี๋ยวอ้อมให้ ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วเข้าเลยเข้าเลย เช็คเช็คเช็ค ล่วงแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตาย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 ปะวะทำไมมันเหมือนดิ้นดิ้นวะ
เดี๋ยวแม่งยิง
จมดินขนาดนี้จะลวง
ตายแล้วตายแล้ว
MG เหรอ
เดี๋ยวนะเขาบอกจับตัวประกันมีตัวประกันด้วยแล้วตัวประกันอยู่ไหนวะอยู่ในบ้านเหรอ
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
กี่คนพี่
ไอหมอมาหมอมาหมอมา
หมอขึ้นไปหมอ
สลบหนึ่งสลบหนึ่งสลบ
เอา เอาอ้อมขึ้นไป
บอลเลือดบอลตกบันได บอลตกบันไดรอบสอง
ค่อยๆขึ้น
หมอเถื่อนเนี่ยไม่ได้อุปกรณ์มา
อาคาร ไล่เช็คอาคารพี่โจเช็คอาคารนั้นก่อน พี่เลมคุ้มกันพี่พีก่อนนะ ตามพี่โจ อาคารนี้ดูละ
เดี๋ยวทิ้งแล้ว
อาคารเนี้ยยังไม่ได้ดู
พี่โจ
มีเปล่าไม่รู้
ขึ้นแล้ว
อือฮึ
กล่องกระสุนนะ
คลังอาวุธเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
กล่องกระสุน
โอเค
คนที่นอนแอ่งอยู่เสียชีวิตแล้ว
อ่า
มีเหลือ
เฮ้ย ข้างนอกเหรอ แต่ไม่ได้
ข้างนอกข้างนอก
ผมอยู่ข้างล่างนะ มันตายยัง น่าจะยิงมาจากแนวหลุมเพาะมั้งข้างหน้า
บังเกอร์มันเป็นบังเกอร์ข้างหน้า
อ่าเห็นละ ข้างบนนู้นใช่ไหม
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
หน้าเลยอ๋อ
หน้าเองเนี่ย
หน้านี้โอเค เออเออถอยถอยกันถอยกัน หา cover
เดี่ยงปะวะ
ไม่เห็นหัวใครนะในบังเกอร์
ยิงค่อยยิงค่อยยิงอัดเข้าไป แต่เดี่ยงหรอมั้ง
โอเคล่วงแล้วล่วงแล้ว
ไปขับวันอันตราย
อืม
แล้วทำไงกับตัวประกันเนี่ย รอฝั่งนู้น confirm เหรอ
เดี๋ยวเรา ต้องแจ้งศูนย์ไหมเนี่ย
แจ้งเลยแจ้งเลยถ้าช่วยเหลือตัวประกันได้เดี๋ยวเขาจะส่ง อีก รถฮัมวี่เข้ามา
โอเค
ช่วยเคลียร์
พี่แบบนี้ตัว
ตอนนี้รอดกี่คนคนเดียวใช่ไหม
เดียวไอ้คนเดียว
โอ้ไม่ไงไม่เป็นไร จะเรียกศูนย์กัน อ่า เรียกศูนย์ครับได้ยินไหมครับเปลี่ยน
จากศูนย์ครับ
ครับผมตอนนี้พวกผมเข้ามาทำการเคลียร์พื้นที่ค่ายพาน06ที่ถูกยึดไปแล้วครับแล้วก็ ตอนนี้ช่วยเหลือตัวประกันได้ หนึ่งคนอีกคนหนึ่งเสียชีวิตครับผม
ตัวประกันสองเสียชีวิตหนึ่งรอดหนึ่ง
ใช่ครับผม
ทราบครับ ตอนนี้พื้นที่โดยรวมเคลียร์หรือยัง
บริเวณในค่ายเคลียร์แล้วครับ รอบนอกก็น่าจะเคลียร์ไปแล้วประมาณหนึ่ง
ทราบเดี๋ยวส่ง กองกำลังเสริมเข้าไปเป็นรถฮัมวี่2คันพร้อมกับกำลังพลจำนวนหนึ่ง เข้าไปสนับสนุนยึดพื้นที่ค่ายแล้วก็นำตัว ประกันของเราออกจากพื้นที่ครับ
รับทราบครับ
คาดว่าน่าจะถึงประมาณในอีก3นาทีครับ
3 นาทีรับทราบครับ ครับ
ตัวประกันอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างในครับเนี่ยทางนี้เลย
เดี๋ยวพามา ขึ้นรถเพื่อน
หลบเออหลบทางหลบทาง